นะครับ สวัสดีครับทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะมาวาดรูปนะ รูปวาดซึ่งสิ่งที่ผมจะมาวาดรูปนะครับ ก็คือไอ้ที่มันเป็นปากกาไว้เขียนสำหรับ เอาไว้เขียนเอาไว้ใช้นะสำหรับโทรศัพท์นะครับ แล้วก็แท็บเล็ตนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาวาดรูปนะ นี่ ที่ผมใช้วาดนะ มันไม่ใช่ไอ้ที่มันวาดนะครับ ผมใช้ไอ้ที่มันไม่ใช่ใช้กับ iPhone นะ ที่มันก็ใช้ดีเหมือนกันนะ นี่มันมีเลื่อนนะเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะวาดนะ มันวาดยากมากเลยนะ แต่ผมก็ใช้หลายครั้งอะ ดึงหนึ่งครั้งด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็จะมาใช้นะ มันใช้ยากมาก แต่ผมก็พยายามจะละ เย็บ เย็บ ก็อันนี้ เย็บ มันวาดยากมากอะ เนี้ย อันนี้ส่วนที่ยากมากเลยนะ ที่วาดแบบพวกแขนอะไรนะ วาดยากมาก ยากจริงนะเนี่ย แบบวาดยากมาก โอเค แล้วก็นี่ ผมก็จะวาดเป็นแขนแบบนี้นะ ชอบแขนแบบเป็นหนามๆอ่ะ นี่ ถ้าเกิดว่าเสร็จแล้วเราก็กดไอ้ตรงเนี้ย นี่ เนี่ย ก็กดไปเลย แล้วถ้าเกิดอยากบันทึกนะ บันทึกเป็นรูปอ่ะ ก็ใช้กดอันนี้ แล้วถ้าเกิดอยากบันทึกเป็นวิดีโอ เราก็กดตรงเนี้ย นี่ แล้วก็รอสักพักหนึ่ง นี่ รอสักพักหนึ่งนะ ถ้ามันไม่ได้เราก็ออกนะ มันจะบันทึกให้นะ มันจะบันทึกให้ แล้วเราก็กดเข้าใหม่ แล้วก็อันนี้ มันอาจจะเสียเวลาหน่อยนะ ถ้าเกิดใครที่ไม่ใช่โทรศัพท์ตัวเองแล้วแม่เอาไปใช้ก่อน ก็น่าจะต้องออกเข้าใหม่นะ เนี่ย ตั้งแต่ตอนที่ผมวาดนะ แล้วผมก็ลบไป แล้วก็กลับมาวาดอีกทีประมาณเที่ยงคืนน่ะ นี่ แล้วเราก็กดบันทึกนะ อย่างนี้ แล้วมันก็จะเข้าเลย ก็น่าจะประมาณนี้แหละ นะครับ นี่ แล้วก็เดี๋ยวผมจะบอกชื่อแอปนะ นี่ ชื่อเนี่ย C O I C O I O R นะครับ หรือพิมพ์ง่ายๆก็คือที่วาดรูป แอปวาดรูปก็ได้ นี่ นี่ แอปวาดรูปนะ แล้วก็ กดไอ้ตรงเนี้ย นี่ กดตรงนี้ ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ เดี๋ยวผมลองดู นี่อันนี้นะ นี่อันนี้นะ ชื่ออันนี้เลยตามนี้นะครับ แต่พิมพ์ง่ายๆก็ประมาณ ที่แอปวาดรูปนะ ตัว APP วาดรูปนะครับ แล้วก็ ถ้า เลื่อน ถ้าใครใช้แบบ vivo อะไรแบบนี้ก็จะเลื่อนมาเจอนี้ก่อน แล้วก็อันนี้นะ แต่นี่ผมไม่ได้ใช้ อันนี้นะ ผมใช้ไอ้อันนี้ นี่อันนี้ ก็ชื่อตามนี้เลย ก็ใครที่อยากโหลดมานะครับ ก็โหลดได้